ใส่และเนมเพจเพิ่น นี่เป็นหม้อหุงข้าวยี่สิบสี่โวลต์ ยี่สิบสี่โวลต์ ดี ซี เดี๋ยวสิลอง หุงด้วยแผงโซล่าเซลล์ สิได้อยู่บ่เนาะ เดี๋ยวลองเบิ่งก่อน นี่เป็นแผงสามร้อยวัตต์ สามร้อยวัตต์ผมต่อขนานกันไว้อยู่แล้ว ต่อขนานกันก็สิได้แอมป์สูงขึ้น เดี๋ยววัดเบิ่งขั้ว วัดเบิ่งขั้วก่อนขั้วใดขั้วบวกขั้วลบ สามสิบสามโวลต์ สามสิบสามโวลต์แสดงว่า ทางเทิงทางเทิงเป็นขั้วบวก อืม ขั้วเทิงเป็นขั้วบวก เสมออยู่บ่ ทั้งในเตี้ยทั้งในต่ำทั้งในสูง ได้ดอกเนาะ ลองเบิ้ง หุงข้าวด้วยโซล่าเซลล์ สองแผงสองแผงสามร้อยขนานกัน ใส่ได้บ่บู โอ้ยขั้วอยู่นี่นะ บ่ได้ก็ลองเบิ่งก่อน เสียบยากแท้เอ้ย วางก่อน สิเสมออยู่ดอก อืมไฟขึ้นแล้ว อืม ถ้าเบิ่งสิสุกอยู่บ่ อืม เดี๋ยววัดเบิ่งโวนกะ เสียหม้อของเก่าแล้วโวนมันสิตกลงมาหลายส่ำใด เมื่อกี้นี่เท่าไหร่สามสิบสาม สามสิบสามโวลต์ จืดลงมาเหลือเท่าไหร่ยี่สิบสี่โอ้ยี่สิบห้าโวลต์ โอ้ใช้ได้อยู่ถ้ายี่สิบห้าโวลต์ จากสามสิบสามลดลงมาเหลือยี่สิบห้าโวลต์ หม้อหุงข้าวทำงาน อุ่นละ คือสีสุกหายอยู่ดอกเนาะ เดี๋ยวประมาณครึ่งชั่วโมงมาเบิ่งใหม่ มีไฟขึ้นอยู่บ่ เริ่มอุ่นแล้ว มื้อนี้แดดดีมื้อนี้แดดโซล่าเซลล์ ลองหุงข้าวเบิ่งก่อนนะ สิสุกให้อยู่บ่บ่เคยหุงจักเทื่อเดะ หุงด้วยโซล่าเซลล์ตรงๆเลยยังบ่เคยหุง ได้ลองเบิ่ง อืมเป็นไดน้อสุกแล้วบ่ ดีดแล้ว ดีดแล้วก็หมายความว่าคือสิสุก เปิดเบิ่งดูโอ้โห เจ้าเจ้าเจ้า อืม จะได้จ้ะ หุงใช้ได้อยู่ซะมานี่ก็ง่ายแล้วบัดนี้ แดดมากกะสิ หุงด้วยแผงนี่ล่ะ เอ้าพอดีละค้างไว้นี่ล่ะ มกต ยกตะหม้อหุงข้าวนี่ล่ะไป